เรารื่นเริงวันสงกรานต์สำราญรำร้อน
เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทวสถานปางแขก ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ส่งน้ำพระศรีอริยเมตไตร และปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรี รับน้ำพระพุทธมนต์เสริมมงคลชีวิต ช่วงปีใหม่ไทย จากพระครูประภัสสุตคุณ รับพรจากนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมรับของขวัญปีใหม่ไทย จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทวสถานปางแขก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ชาวลพบุรีแห่ถ่ายบัตรประชาชน พร้อมใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองลพบุรี ยืนยันรองรับได้วันละร้อยคน และพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีประชาชนเดินทางไปถ่ายบัตรประชาชนกันอย่างเนืองแน่น ภายหลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา รัฐบาลได้ประกาศยุบสภา และเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง ซึ่งทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศวันเลือกตั้งสสขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทำให้ประชาชนชาวลพบุรีตื่นตัวในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันประชาชนหลายคนที่บัตรประชาชนสูญหายหรือชำรุด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ก็ได้พากันแห่มาทำบัตรประชาชนใหม่ ที่สำนักงานทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองลพบุรีกันเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ในการยืนยันตัวในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส ในเขตเลือกตั้งที่ตนอาศัยอยู่ ทำให้บรรยากาศภายในสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองลพบุรี มีความคึกคักตลอดทั้งวัน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองลพบุรี ได้แจกบัตรคิววันละ หนึ่งร้อย ราย แยกเป็นช่วงเช้า ห้าสิบ ราย และช่วงบ่ายอีก ห้าสิบ ราย ซึ่งแต่ละคนต้องใช้เวลาในการทำบัตร สิบถึงสิบห้า นาที ไม่สามารถทำพร้อมกันหลายคนได้ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า หากท่านใด ที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บัตรประชาชน และบัตรยังไม่หมดอายุ ก็ขอให้ชะลอไปก่อน แต่หากใครที่มีปัญหาเรื่องบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุ หรือข้อมูลเปลี่ยนแปลง และจำเป็นต้องใช้บัตรในการประกอบเอกสารอย่างอื่น ก็สามารถมาทำบัตรได้ แต่ขอให้ดูจังหวะเวลา เพราะอาจต้องรอนานหน่อยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ